ครัวรัฐฉานเก็บเอาเองเก็บกินเองนะครับผมนี่ก็ ชาลาชันเรียกพระอุลานี่เบอร์เขาเรียกยอดพักเข้าพระชันใส่นี่ลงไปแล้วนะครับใส่เห็ด กับมะเขือพวงลงไป ใส่ลงไปเลย มาดูกันนะครับสุกหรือยังหนึ่งสอง นี่ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันแฮมแล้วนี่วันนี้เก็บหลอกเคนะครับเก็บหลอกเค วันนี้คุณราชาญจะแกงผักล้มนะครับ หลอกเคสวยๆนี่ ปลูกกินเองนะครับผมเราไม่ต้องซื้อถ้า อย่างนี้นี่ไม่ต้องซื้อนะครับ คุณราชาญเก็บเอาเองเก็บกินเองนะครับผมนี่ก็ โอ้ มีหมกแปบด้วยเดี๋ยวใส่หมกแปบด้วยนี่ ต้องนี่หมกแปบด้วยนี่ เอาใส่ด้วย หมกแปบยังมีอยู่อะ ถ้าเราไม่ตัดมันจะได้กินตลอดทั้งปีเนี่ยใส่น้ำเนี่ย อืม แปบด้วย เก็บดอกเค เออแต่กล้องขอขอขอเพื่อนเหรอ เขาก็จะได้กินแล้วเว้ย เฮ้ยเขาก็จะได้กินแล้วแต่ก็ใกล้ๆนี่เราบอกแล้วนะครับนี่ รออีกสักสองสามวันก็ได้กินแล้วนี่พระชานปลูกเองนะครับผมพระชานเรียกผักแคบนะครับผม ชานเนื้อก็ผักแคบนี่แหละนี่ใกล้ๆก็ยอด เก็บกินวันนี้พระชานแกงผักล้มนะครับ ใส่ล้มใดอย่างนะครับผมรอติดตามว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ยอดอ่อนมันนี่นะครับผม นี่ นี่อันนี้นี่ ชาวชานเรียกว่าหมกบกนะครับอันนี้เป็น โอ้ พระอุลาชาวชานเรียกพระอุลานี่เบอร์เขาเรียกยอดพักเข้าพระชานเนื้อพักเข้านะครับผม กินได้อันนี้ก็ปลูกกินเองนะครับ กินเองนี่ถ้าใส่น้ำก็มันจะได้กินตลอดทั้งปีแบบนี้เลยครับยอดอ่อน หอมมากเลยครับผักอันนี้ ชะอมครับผม อันนี้ก็ผักลาอืม อืมอืม ใกล้ๆนะครับ ตับมะม่วงนี่ อร่อยแน่ๆดูสวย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  นี่ก็จะตัดตัวนี้ลงนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นบนหลังคานะครับผม มาแต่ต้องนะ เราจะตัดลง ชะอมนี่มันเป็นชะอมเมืองนะครับหอมมากเลย นี่นี่หอม นี่ นี่กล้องใกล้ๆหลอกสวยมาก นี่นะครับเดี๋ยวไปเตรียมของอีกนะครับผมไปเจอกับบนโต๊ะนะครับดูเครื่องปรุงก่อนนะครับว่ามีอะไรอย่างพ้องนี่มีเตรียม นี่นะนี่ก็มีนี่นะครับถั่วเน่า ชูรสนะครับเกลือพริกป่นแล้วก็น้ำมันนะครับตามด้วยมะนาว อันนี้หอมแดงนะครับอันนี้ก็จะมีผักหวานป่า อันนี้มะเขือพวงมะแปบนะครับแล้วก็ถั่วแกนนี่เม็ดในถั่วนี่แหละครับ เห็ดหูหนูนะครับผมแล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ หลอกเคเหรอเออนี่หลอกเคด้วย แล้วก็ชะอม แล้วก็ผักล้าอันนี้ก็จะเป็นยอดผักเข้านะครับผมยอดผักเข้า นี่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรเม้นบอกหน่อยนะครับ ยอดเข้าแล้วก็นี่ยอด อันนี้อันนี้เป็นตึงกิ่งตึงยอดตึงหลอกตึง ตึงหน่วยมันนะครับหน่วยมันก็จะเป็นมะขอนก้อมนะครับผมนี่ยอดมะขอนก้อมมันดอกนะครับผม เดี๋ยวมาเตรียมเครื่องก่อนนะครับตั้งหม้อแกงก่อน หอมหอมแดงนะครับ เจียวให้มันหอม ค่อยๆใส่น้ำนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมของน้ำมันก็พอแล้วนะครับผม แค่นี้แหละครับ นี่แหละพอแล้ว โอ้เยอะมากเลยครับนี่ใส่เยอะ นี่แบบนะครับผม นี่ตั้งหม้อแกงก่อนครับตั้งให้มันเปื่อยก่อน เราค่อยมาใส่ผักอีกทีนะครับ ล้างน้ำก่อน นี่ เดี๋ยวพวกเราฉันจะล้างน้ำนะครับผม แล้วก็มะเขือพวงนะครับ พวงนี้ใส่เป็นลูกแบบนี้เลย ชุดนี้นี่อร่อยแน่ๆครับผมนี่ นี่ครับ แล้วก็เห็ดหูหนูนี่เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะครับผม ไม่ได้โซ่เองนะครับผมอันนี้ซื้อเขามานะครับเห็ดหูหนูนี่ ซื้อเขามาซื้อเขา มาที่ตลาดนะครับ ล้างน้ำอีกทีใสๆแล้วก็ไปล้างน้ำก่อนนะครับ รู้จักวิธีหากิน <laughs> เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนนะครับสองอย่างนี้ หม้อลงก่อน ใส่น้ำมันแล้วนะครับ ใส่หอมแดงลงไป กลิ่นหอมมันไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้มันหอมก่อนนะครับ เดี๋ยวเสียงแบบนี้แหละ เอานะครับผมใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ เอาละใส่เม็ดถั่วกับถั่วผักแปบลงไปนะครับ นี่นะครับผม ถั่วเน่าใส่ไปเลยสองช้อนนะครับ ทำให้พริกป่นนิดหน่อยนะครับพริกนี่ใส่เยอะไม่ได้นะครับโอ้แซ่บเลยดูนี่ เกลือนะครับ นี่ชูรสครับผม ก็ปิดฝาไว้ แล้วเดี๋ยวถ้าน้ำร้อนเราเราค่อยมาใส่เห็ดหูหนูนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ผักก่อนนะครับ นี่ โอเคนะครับ ปลูกกินที่บ้านเองนะครับผม ทำนี้นี่เก็บกินต่ำข้างหัวก็ได้นะครับไม่ต้องซื้อนะครับผมที่บ้านอ่ะ แต่ตัวนี้ร้อนน้ำเดือดก่อนนะครับน้ำร้อนก่อนเราค่อยใส่นะครับผมอันนี้นี่นี่โคราชานกินยอดอ่อนก็เอานะครับนี่ยอดก็เอา หลอกนี่อร่อยมากนะครับนี่หลอกเอาค้อนๆนี่นะครับมันจะหวานนะครับผมใส่หมดเลย ยอดก็เอา หลอกก็เอานะครับยอดก็อร่อยนะครับผม อืมชะอมนะครับนี่เป็นชะอมเมืองนะครับผมนี่อันนี้จะหอมมีกลิ่นหอม ผักหวานป่านะครับ ซื้อมาแล้ว ไม่ใส่หมดนะครับผมใส่หมดใส่หมดนี่ เยอะละเยอะเกินไป นี่ เอาละครับผมประมาณนี้แหละครับ นี่ ไปล้างน้ำก่อนนะครับ หนึ่งสองสามโอ้ไฟแรงไฟแรงไฟแรง <laughs> ใส่นี่ลงไปแล้วนะครับใส่เห็ด กับมะเขือพวงลงไป นี่ครับผม ปิดฝาไว้อีกประมาณห้านาทีนะครับเดี๋ยวค่อยมาใส่ผักนะครับผม เดี๋ยวเราระหว่างที่รอ เห็ดสุกเราก็ทำน้ำจิ้มก่อนนะครับ ได้แล้วนะครับ มะนาว น้ำลายได้แล้วนะครับ ชูรสใส่ลงไปครับผม ก็พริกนะครับ กินกับผักโดยเฉพาะนะครับผม ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ มะนาว นี่นี่นี่ครับผม มานี่แหละครับแล้วก็น้ำแกงมาใส่อีกนิดหน่อยนะครับเอาละครับ ไปแล้ว ห้านาทีมาดูกันนะครับโอ้ยร้อนร้อนร้อนหนึ่งสองสามโอ้ เราใส่ผักไปแล้วนะครับ นี่ ผักครับผม ใส่ลงไปเลย แกงผักรวมสูตรของครัวรัฐฉานเองนะครับ นี่แหละของอร่อย ของอร่อยของรัชาน เราเราไม่ต้องเอาทิ้งไว้นานนะครับผม แต่สัก สองนาทีก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวปิดฝาไว้สักสองนาที ครับผม มาดูกันนะครับสุกหรือยังหนึ่งสองสามโอ้โห โอ้โหไล่แล้วไล่แล้วครับผมนี่ น่ากินไหมครับผม แกงผักรวมแกงหมูร้อนๆนี่เลยครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนี่นี่อันนี้น้ำพริกส้มนะครับ ไว้น้ำแกงนี่ใส่นิดหน่อยนะครับผม โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันเลยครับ อืมนี่มันจะมีหอมแดงด้วยนะครับผมแล้วก็มีหนังปองด้วยนะครับ รสชาติขอชิมก่อนนะครับผม แกงผักรวม เน้นผักเลยนะครับ นี่ เหมาะอีลำเนอคุณผู้ชม มีกลิ่นหอมของชะอมนะครับแล้วก็มาใส่ผักหวานป่าลงไปแหมเอาใส่ดอกเค เอ้ามันเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมแล้วใส่ เราใส่เม็ดถั่วด้วยนะครับมันเปื่อยแล้วก็มันหอม แล้วทีนี้น้ำแกงมันก็อร่อยนะครับผม มาครับมาครับหิวเข้าแล้ว ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> หยอกหยอกหยอก มา นี่เลยนี่น้ำพริกส้มกินกับหอมแดงนี่เลยครับ อร่อยมาก กินกับน้ำป้องแฮมเข้ากันดีมากครับ ถ้าทำแบบนี้ไม่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ กว่าจะได้กิน เผ็ด หมดเกลี้ยงแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ